สวัสดีครับ ในคลิปที่สองนี้ก็จะพาท่านมาผ่าดูลักษณะของอ่ากิ่งที่เราเห็นรอยนี่ครับ รอยขุยกัดออกมาจาก กิ่งเราจะเห็นว่าเป็นรูเล็กๆนะครับนั่น ภาพจับเมื่อกี้เราผ่าไปไม่เห็นเราก็เลยขึ้นไปตัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัดมาสั้นๆแค่นี้ คือตรงนี้จะเป็นปลายนะครับเราก็ไปตัดตัดตรงนี้มาผ่าดูแล้วไม่เห็นเราก็เลยไปตัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัดตรงนี้แล้วเราจะมาผ่าดูว่ามันจะเห็นตัวหนอนหรือไม่นะครับ นี่ตอนนี้เราเห็น ขุยขี้ของมันแล้วนะครับเราจะผ่าดู ก็คลุกคลักหน่อยนะครับ จากว่าทำคนเดียวนะครับ เราจะทำการผ่าดูว่าจะเห็นหรือไม่นะครับ โอเค ผ่าทางนี้ ปกติเราเคยผ่าเราจะเห็นตัวหนอนนะครับเมื่อกี้มัน อยู่ปลายๆก็เลยไม่เห็นก็เลยจะทำการผ่าอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไปตัดมาผ่าอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ยังเห็นเพียงร่องรอยอย่างนี้ยังไม่เห็นตัว ถ้าไม่เห็นตัวก็แสดงว่าไปแล้วครับ คือเขานี่เห็นแต่ร่องรอยครับ รอยโบเลยรอยโบอย่างนี้แหละคือต้นเหตุที่ทำให้ยอดของมันเหี่ยว นะครับแต่ว่าเรายังหาตัวยังไม่เจอ นะก็ยังไม่เจอก็แสดงว่าตัวของหนอนนั้นไปแล้วนะครับเหลือแต่ร่องรอยการกินไส้ของ ยอดทุเรียนนะครับมาดูอีกหนึ่งกิ่งนะครับ ที่เรา ตัดมาพร้อมๆกัน <laughs> จะพาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเห็นไหมกิ่งนี้เพราะว่ามันแห้งอยู่สองกิ่งนะครับ กิ่งนี้ก็ไม่เห็นโอเคนะครับเป็นอันว่าสรุปได้นะครับว่าการที่เราเอามาผ่าแล้วไม่เห็นตัวหนอนแต่เราเห็นร่องรอยของหนอน นะครับที่มาเจาะกินตามไส้ของทุเรียนนี้จึงทำให้ยอดทุเรียน ของเรานั้นมันเหี่ยวมันแห้งไปนะครับหนอนนี้มันก็เกิดจากบรรดาผีเสื้อนั่นแหละครับมาวางไว้ ผีเสื้อจะเป็นตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่นะครับวางไข่ไว้แล้วก็ ออกแตกจากไข่ก็มาเป็นตัวหนอนจากตัวหนอนก็มาเจาะกินลำไส้ของกิ่งทุเรียนเราแล้วก็เลยทำให้มันแห้งกระทันหันแบบนี้ มันก็จะมีประปรายนะครับโดยเฉพาะช่วงที่คือผีเสื้อนี่จะมาทุกฤดูไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนหรือฤดูแล้งผีเสื้อก็มา มาวางไข่หรือว่ามาตอมกิ่งมาตอมยอดทุเรียนของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราพ่นไล่อยู่ตลอดเวลาได้มันก็เป็นผลดีแต่บางครั้งที่มีฝนตกแล้วเรา พ่นไม่ได้ขับไล่ไม่ได้ก็เป็นโอกาสของผีเสื้อที่จะวางไข่แล้วก็กลายเป็นหนอนแบบนี้นะครับ อ่ายังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับถ่ายทำคนเดียวไม่ค่อยชัดเลย สวัสดีครับ